ตกลงมึงมานี่ทำไม
ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอก
มึงทะเลาะกับโค้ชเหรอ
กับพ่อกูอะนะ ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติเปล่าวะ ไม่ทะเลาะกันดีแปลก มึงเหอะ มีปัญหาอะไร เมื่อก่อนอะ กูมีปัญหาอะไร กูปรึกษามึง มึงมีปัญหาอะไร มึงก็ปรึกษากู จะกลับไปเป็นแบบนั้นก็ได้นะ กูไม่ติด ไม่ต้องตอนนี้ก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ได้
ความรักมันคืออะไรวะ
ตกลงมึงเครียดเรื่องนี้เหรอวะ
มองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ